TOYOTA Camry สองจุดศูนย์ G EXTREMO ปี สองพันสิบสาม ผ่อน แปดพัน บาทเท่านั้นกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต กับ warranty สุดพิเศษนะครับ ขอดูแลหลังการขาย สอง ปีเต็มๆ ดูแล สอง ปีเต็มนะครับ ทั่วประเทศไทย ฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ซ่อมฟรี หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการ กล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่ หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะครับ กับตัวนี้ Camry Extremo นะครับ สวยมากกระจังหน้า change มาแล้วนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ตัดหมอกชุดแต่งรอบคันนะครับ ดิสเบรกคู่หน้ายางปี ยี่สิบสอง ของมิชลินนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ชุดแต่งรอบข้างสเกิร์ตสปอยเลอร์ มาครบเต็มลำหมดแล้วนะครับ มาพร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะไมล์หนึ่งแสนแล้วตะเข็บข้างเดิมครับพี่ นี่คือลายลายลักษณ์อักษรผมเลยคือ ใครจะซื้ออะไรก็แล้วแต่แหละแต่ของผมเนี่ยคือรถผมต้องเดิม ใครไม่เดิมไม่เป็นไร แต่รถผมเดิมนี่ครับแผงประตูด้านข้างสวย เบาะหนังลายไม้มีแอร์หลังให้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตะเข็บข้างหลังเดิม สวยนะครับ แล้วนี่ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับสี่เส้นเลยนะครับ ไฟท้ายสวยนะครับ เป็นตัว Extremo ไฟท้ายใหม่แล้ว เซ็นเซอร์หลังสองจุดอ้าวลืมเปิด เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะนะครับ ข้างข้างหลังนะครับ ก็เก็บกระเป๋าเดินทางได้เยอะนะครับสองสามใบนี่ครับอาแท้จากโรงงาน รถสวยรถดีนะครับ คุณภาพเกรด A ต้องที่นี่ที่เดียวใครหาซื้อรถอยู่ ไม่รู้จะซื้อที่ไหนลองติดตามผมดูก่อนนี่ครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ชุดแต่ง Extremo นะครับ Extremo นะครับของแท้นะครับนะครับ ภายในเป็นเบาะดำนะครับ ภายในเป็นเบาะดำนะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างค่อนข้างสวยเป็นเบาะหนังลายไม้ และรถสภาพเดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บข้างก็สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องเลยพี่ ไม่มีอะไรรถผมเดิมอยู่แล้วนะครับ รถผมเดิมอยู่แล้ว ซื้อได้เลยนะสนใจจองได้เลยนะครับ ไม่มีประเด็น นี่ครับมกอยู่นี่นะครับแผ่นเพจเบาะไฟฟ้าคู่หน้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาดูห้องเครื่องกันสวยมาก ห้องเครื่องผมสวยมาก ไม่รถมันเดิมอะครับ ภาษีต่อมาแล้วหกเจ็ด สี่สามเก้าน็อตขวาเดิมนะครับ ซ้ายเดิม ไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน แปดพัน บาทนะ ตลอดสัญญานะครับ รายได้เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะอะไรมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมา ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ แวต ไป test drive รถกันไหม ขอกำลังใจหน่อย กดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์ ขอไลค์คนละหนึ่งไลค์ป่ะ ใครที่ดูอยู่ขอแล้วกดคนละหนึ่งไลค์ เดี๋ยวพาแอป Camry Extremo สี่สามเก้า โอ้โหล่อๆเลย นะครับ แอร์สองฝั่ง นะครับ ปรับแอร์ได้สองฝั่งนะครับ ไมล์แสนเจ็ด นะครับ ก็วิทยุเล่นได้หมดนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง ซี ดี Bluetooth นะครับ แล้วก็ เอ วี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ทัชสกรีนนะ อ่ะ เราเล่นนี่ให้ดูนะครับ เห็นไหม ชัดเจนนะครับ มาเกียร์เป็นเบาะหนังลายไม้นะ นะเกียร์เบาะหนังลายไม้นะครับ ก็มีม่านบันแดดไฟฟ้าด้านหลังให้นะครับ ม่านบันแดดไฟฟ้าด้านหลังให้ โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว นะครับ สี่สามเก้าพี่จ๋า โอ้โห อย่าไปบอกใครว่าผมขายอัลติส เอ้ย ขายแคมรี่ สี่สามเก้า นะ เดี๋ยวคนเขานึกว่าผมขายอัลติสอยู่ สี่สามเก้า โอ้โห รถสวยมาก โอ้โห ขับดีเป็นเลิศ เข้าโค้ง เข้าโค้ง รถใหญ่นะมันหนึบนะครับ รถใหญ่แล้วมันหนึบ แล้วคือเข้าโค้งจังหวะ เข้าโค้งจังหวะแซงซ้ายฝานี่คือดีมากและนิ่ง นิ่งเชียกเลยด้วย นิ่งเชียกเลย ของดีเลยแหละ อือหือ รถสวยสภาพเกรด A นะใครหารถสวยๆอยู่มือสองสภาพเกรด A คิดถึงผมก่อนนะ ถามผมก่อนแล้วค่อยไปซื้อที่อื่น นะขอให้ถามผมก่อนแล้วไปซื้อที่อื่น ผมไม่มีของค่อยไปซื้อที่อื่นนะครับ เพราะรถสวยอยู่ที่นี่หมดแล้ว ที่อื่นก็รถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> สี่สามเก้าจัดไป อือหือ ขับดีมาก ระบบเบรก ระบบคันเร่ง ระบบอะไรทุกอย่างดีหมด นี่ครับ ร้านเราก็ติด บี ที เอส ศรีอุดมนะครับ ชัดเจนนะ ทางออกสาม นะครับ บี ที เอส ศรีอุดมทางออกสาม ชัดเจนเลย นะครับ เข้ามาก็ศรีนครินทร์ห้าสิบหก มาได้เลยนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้อง นี่ครับ โอ้โห ไม่มีเขกไม่มีสั่นเลยรถ แจ่มโบ๊ะ นี่โอ้โหดูดิ โอ้ยสวย นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะครับจบแล้วนะครับและถูกอกถูกใจรถนะครับหรือว่าอะไรก็พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มานะครับพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บบัตร สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วเจอกันที่ รายการจองนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดส่งหัวใจผมด้วยอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ